สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ทุกท่านนะครับผม โอ้น้ำท่วมครับ น้ำท่วมวังพิกุลแล้วนะครับผม ถนนอ่าไพศาลีนครสวรรค์นะครับ
อยากไป
สมอทอดนครสวรรค์นะครับ สมอทอดไพศาลีนะครับ ท่วมหมดแล้วนะครับ ตอนนี้
ไปที่ภูเก็ต
มวลน้ำมาเรื่อยๆนะครับ มวลน้ำยังยังแรงเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่เบานะครับ
น้ำหนุน
ฉีดยาไง ยาอ้อยต่างหาก ฉีดยาข้าว ยาถั่ว หมดเลยกันเอาเอาไว้เอาไว้ข้างบนไม่ได้หรอกมันอันตราย
ป๊าด ท่วมหมดนะครับ บ้านท่วมหมดเลย เอ๊ะตรงนี้เป็นท่อน้ำหรือเปล่าเนี่ย ตรงที่เราอยู่เนี่ย
ไหนล่ะ เฮ้ยเขาไม่หาปลาแล้ววันนี้หาของ ของมันลอยมา
ที่บ้านก็ท่วมป่ะป้า ที่บ้านก็ท่วมป่ะ
ฮะ
ท่วมไหมหลังบ้านนะ
ท่วมหมดเนี่ยถังยาถังอะไรองเอิงอมมมาหมด
ไปหมดเลย
เพราะว่าไอ้มันน่ะนั่นแม่
ป้าด
อันเอาขึ้นทางเทิงก็ได้เพราะว่ามันเปลี่ยนยา
เออ
อันเปลี่ยนยาถังอ่ะถังใหญ่ๆเขาจะถือถังสูงๆอย่างเงี้ยนะสูงต่ำเนี่ย
อ่า ครับ
แบบเขาขีดอ่ะเขาขีดเขาจะเปลี่ยนถังแมนว่ะถังข้าวโพดตั้งหากขีดข้าวโพดตั้งหากขีดข้าวตั้งหาก
เออ
ไปหมดเลยพุ่นนะทั้งองค์ทั้ง
เอาไว้บ้านหลังนี้นี่
เออ
ทำไมไม่เอาไปไว้ข้างบน
เพราะเจ้าข้างนี้ของมันเยอะนะอุปกรณ์ทำไร่ทำนาเนาะ
<laughs> ที่รถจอดอ่ะ
เออจะเอาขึ้นไปไว้ทั้งเทิงทั้งฟ้านั่งนั่งเอาไว้บ่ได้มันเหม็นอันตรายเจ้าของก็เลยไว้ขอบขอบ
เออ
มาแต่เมื่อคืนไง
โอ้ย
สงสัยที่ตีเราพูดแล้วนะ
แรงกว่าทุกปีนะเนี่ย
แรงกว่าทุกปี
แรงกว่าทุกปี
เพราะว่าบ้านผู้ใหญ่ลุงใหญ่รันข้างในหมดเลย
หมดเลย
เออ เพราะเราลอยมาเมื่อคืนนี้แค่นมก่อนไงที่นาบ้านขนาดนาบ้านเขานะแค่นมอ่ะป้า
<laughs> เออ
คิดดูอ่ะ
ป๊าด
ที่มาดูไม่ใช่ว่ามาดูน้ำนะเนี่ยมา
อบตทำไมไม่หาที่เก็บเนี่ยน้ำกำลัง
เดี๋ยวดูของ
ของ
มาเนี่ย
จะเจอไหมล่ะ
เฮ้อ
หาที่เก็บน้ำไว้ที่
เลยเหลือแค่สองถัง
เอาไว้ใช้หน้าแล้ง
โอ้ รถกันเหลือเฟือเลย
สะพานสะพานลอยข้ามได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ร้อยข้ามไม่ได้ดอกมันคุณมันแห้งของของข่อยพัดมาหมดเลยน่ะ
โอ้
ของไอ้หยังเร็วเนี่ย
ของอุปกรณ์ไทย
เธอลองพาไปดูฝั่งนู้นมั่งดิ
ทางนู้นไปได้ไหมป่ะ
ถังฉีดยาถังถังอุปกรณ์เนี่ยไทย
ขาดหมดเลย อืม ไปเดี๋ยวพาไปดูนิดนึง
รถไอ้นั่นน่ะ รถตะโขนน่ะมันถ่วงกันน่ะ
หืมดู
โอ้รถตะโขนน่ะถ่วงกัน ไม่ได้แล้วรถตะโขนน่ะ ไม่ได้แล้วเดี๋ยวต่อไปได้ เนี่ยไปดู
ดูดิ
นั่งแค่คือ เห็นรถลงแล้ว คุณนั้นบอกว่าจะลงไปนะไปไปทอดห้ามลงไอ้ตัวรอดแต่เราก็ไม่เอา
โห นะครับพี่น้อง เมื่อกี้ผมถ่ายอยู่ตรงนู้นนะนี่มาทางทางปลายน้ำนะครับ ยังแรงนะครับยิ่งกว่าทะเลอีกนะเนี่ยนาข้าวท่วมหมดเลยนะ โอ้ เดี๋ยวพาไปดูน้ำใกล้ๆครับ ตอนนี้เป็นภาพบรรยากาศตอนเช้าๆเลยนะครับ หลังจากที่ฝนตกมาทั้งคืนทั้งวันนะครับ ทางเส้นนี้ก็ไป ตำบลนาขอมนะครับหนองเข็ดนาขอมนะครับ เชื่อมต่อกับเขาชมฟุบนะครับ ไปเขาดินได้นะครับตอนนี้ยิ่งกว่าทะเลแล้วนะครับ มีแต่มวลน้ำนะครับ โอ้ เรียบร้อย นะครับโอ้โหน้ำไหลนั่นน่ะ
สนามไหล
น้ำไหลเลยนั่นน่ะ
เออมันท่วมมาได้ยังไงเอาดูดิ
ดูดิ <coughs> โอ้ล้างรถป่ะป้า <laughs>
แล้วเนี่ยไปลูกใหญ่รถไหม้
โอ้ยดูนะ น้ำ
อย่าไปลูกใหญ่รถไหม้ รถที่ไม่ได้ขายน้ำมันใช่ไหม
โอ้ ท่วมหมดนะครับข้าวของนี่มอเตอร์ไซค์จอดอยู่บนห้างเลย
อุ้ยมีปลากระโดดด้วยเมื่อกี้ในบ้านฉันที
เอออ่ะโอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาววังพิกุลด้วยนะครับ ตำบลวังพิกุลนะครับตอนนี้ท่วมหมดแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ